วันนี้บริษัทเฮียโดนตรวจนะครับ สถานีตำรวจกรมการปกครองนะครับและเจ้าที่เทศบาลและเจ้าที่อื่นๆนะครับ10 กว่าท่านทำไมต้องมาตรวจด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับปอสวัสดีครับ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 พี่แอ๋วพี่สวัสดีครับ เอาตรงนี้เลยข้างใน
นี่ก็ได้ค่ะ
นะมันจะ
เพราะว่าอันนี้
ผมให้ดูนะครับ ตอนเวลาเราขายพี่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเราต้องแสดงสลาก
อ่า
เนี่ยสลากรุ่นจนใช้แล้ว
อืม
รุ่นปีราคาน้ำท่วมมีไหม
อืม
ภาระผูกพันหมายถึงว่าเรารถติดไฟแนนซ์มาขายไหม
อืม
ถ้าติดปุ๊บเนี่ยเราต้องปิดบัญชี
ครับ
ถ้าไม่ปิดขายไม่ได้ฮะเลขเครื่องเลขถังปีคศเลขไมล์ปีจดทะเบียนลำดับ1 2 3คือใครบ้างใครเป็นคนขาย เนี่ยอันนี้คือสคบเราแขวนหน้ารถทุกคัน นะแล้วก็มีป้ายราคา ว่า ราคาป้ายแดงเนี่ยราคาเท่าไหร่เราขายเท่าไหร่วางดาวไม่ดาวเลยผ่อนเดือนละเท่าไหร่วางดาว60,000ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ประกันมีไหมทุกอย่างมีไหมใช่มันเอติโม แล้วใบราคาเนี่ยสามารถดึงกลับบ้านได้เลย เนี่ยผมมีหลายใบให้กลับบ้าน แล้วก็ในรถนะครับ รถทุกคันผมตรวจรถ เนี่ย ผมให้ตัวแทนกลางเขาเรียกวันทุคาหรือว่าบริษัทญี่ปุ่นกรูอินสเปคชั่นมาตรวจรถเราว่าเราพูดว่ารถเราดีอย่าไปเชื่อเขาจะตรวจรถให้เราว่ารถคันนี้กี่ดาวญี่ปุ่นมันดูเป็นดาว3ดาว4ดาว5ดาวพี่ ดูปีดูรุ่นเลขไมล์นะฮะวันที่ตรวจ
ครับ
นะพี่แล้วก็เขาเช็คให้ รถไม่เคยมันจะมีความเห็นว่ารถไม่เคยจมน้ำนะไม่เคยประสบอัคคีภัยคันหน้าคันหน้าคันขวาเสา A เสา B เสา C เนี่ยรถเป็นไรเปล่าเขายี remark เลย
อย่างเดียว
ใช่แล้วก็จุด8ตัว88จุดพบร่องรอยออกเกตมีอะไรบ้าง
มีทำให้ดูหมดเลย
ใช่แล้วก็เลขเครื่องเลขถังเขาตรวจนี่ไงเขาตรวจเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์นี่
การตัดสินใจ ถึงว่าญาติผมจากโน่นยังโทรมาเลย
<laughs> คือ
ได้
ลูกค้าที่เป็นห่วงพี่เขาไม่ห่วงเลยพี่เขาห่วงความชัดเจน
ใช่
คือเล่มทะเบียนเราพร้อมโอนไหม
เออ
รถเราตรวจดีไหมเอารถหนีไฟแนนซ์เอารถสวมซากมาขายไหม
ครับ
แม้แต่เครื่อง OBD ยังตรวจเลยพี่
อืม
OBD2 จิ้มว่ารถมีปัญหาไหมแล้วก็ ถ้าเขาตรวจแล้วนะพี่เขามีการเซ็นรับรองเขาเรียก certify
อืม
ถ้าตรวจแล้วพลาดนะครับบริษัทเนี้ยต้องจ่าย100,000
อืม
จ่ายให้ลูกค้าเลย
ครับ
แล้วเขาจะกล้าตรวจพลาดเลยพี่
อืม
ค่าตรวจค่าละ800แล้วก็รถทุกคันผมเอาเข้าศูนย์หมด นี่พี่
อืม
ถ่ายน้ำเครื่องเองเป็นไม่ถ่ายเป็น แต่อยากเข้าศูนย์
อืม
เข้าศูนย์ toyota เนี่ย 1,400 1,600ถ่ายเอง800เองพี่ เนี่ย พอไปจอดปุ๊บพี่ดูตัวศูนย์ตรวจดิเปลี่ยนน้ำเครื่องกรองเครื่องกรองอากาศตรวจสอบระดับหล่อเย็น
อืม
ท่อยางน้ำพวงมาลัย power ระยะเบรกมือปัดน้ำฝน มันตรวจหมดเลยนะพี่อ่ะผมเซ็นตรงไหนบ้าง
ตรงไหนบ้างคะพี่
มานั่งด้วยกัน
ผู้ตรวจตรงนี้คุณเห็น
มีนั่ง มาพี่เอานั่งด้วยกัน
เดี๋ยวให้ปอมา
ปอนั่งก่อน
ครับพี่เมื่อก่อนนี้ญาติผมโทรมาจากพัทลุง
มาทำไมมาไกลจัง
จะมาซื้อรถที่นี่ ไม่รู้เหมือนกันเขาไปดูน่าจะดูในโซเชียลแล้วก็บอกว่าเออรถมันเยอะดี
อ๋อ
แล้วก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีก็โทรมาจากพัทลุงเลยนะ ผมว่าก็มาดิพี่เดี๋ยวมาไม่มีที่นอนเดี๋ยวก็นอนห้องผมก็ได้
ไม่ต้อง
หรือว่าจะอะไรก็ได้
มี ก็เพิ่งไปรับ
เขาจะมาซื้อรถกระบะ
อ๋อ
เขาเห็นที่น่าจะเห็น ในโซเชียลแหละ
เมื่อเช้าไปรับมาจากบุรีรัมย์
อ๋อ
แล้วก็ไปรับมาจากน่าน
โทรมาถาม ว่า ร้านเป็นยังไงบ้างร้านอะไรดีไหมผมบอกว่าผมใหญ่ใหญ่สุดในอรัญแล้ว
ก็บอดูร้าน
รถเยอะอะไรเยอะแล้ว
ครับ
ก็ดูตามในนั่นแหละของจริง
แล้วตรวจเอกสารเรียบร้อยไหมครับ
ครับเรียบร้อยดีครับโอ้โหละเอียดมากเยอะนะเนี่ยขายได้เยอะยินดีด้วยครับขายได้เยอะ
ครับผม ได้พี่ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรให้ช่วยบอกนะพี่นะยินดีนะครับพี่ยินดีนะครับพี่ มีอะไรให้บอกนะพี่นะ
ขอบคุณครับวันอาจจะแวะมาเยี่ยม
ได้ครับยินดีครับ ได้ครับพี่ได้ครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ครับผมครับผมครับ
สถานีตำรวจนะครับสภ.คลองลึกนะครับอำเภออรัญประเทศนะครับ เทศบาลเมืองอรัญนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับมาตรวจที่บริษัทเฮีย ทำใบค้าของเก่านะครับ1 ปี ต่ออายุทีต้องตรวจแบบนี้ทุกปีนะครับ